ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครคิดถึงคุณจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับ เออ เอาสิขนาดนั้นเลยนะครับ ใครคิดถึงคุณจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ The Chariot อืม คนที่มีโอกาสจะเดินทางบ่อยๆ คนทางไกลก็ได้ ต่างชาติก็ได้นะครับ The Star เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมพอสมควรเลย อ่า แล้วก็ The Empress เขามองคุณสวยงามมาก เออ สองถ้วย Two of Cups เขามองว่าคุณนี่แหละคือเนื้อคู่ของเขาเป็นคู่ของเขาพ่อของลูกแม่ของลูกแบบนี้เลยนะ แล้วก็โอ้โหแปดดาบ Eight of Swords เป็นไปได้ที่เขาจะไม่รู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไงดีตอนนี้ แล้วก็ Temperance เขายังคงใช้ชีวิตไปตามปกติ Justice คนคนนี้ดี ยึดถือความถูกต้อง เขาเชื่อว่าถ้าทำทุกอย่างถูกต้องแล้วจะดีเอง โอเคหนึ่งดาบ Ace of Swords คนนี้มีความมุ่งมั่นที่จะพยายามเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณให้ได้ไม่ว่าวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ มาขยายความกันคุณกองที่หนึ่งนะครับ ดวงนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะ ใครกำลังคิดถึงคุณจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับตอนนี้พลังงานชัดเจนไปที่บุคคลที่ดูจะมีการเดินทางเป็นประจำ คนที่เดินทางไปไปมามาบ่อยๆ ไปมาหาสู่คุณเป็นระยะระยะ อาจจะเจอกันบ้างหรือไม่เจอกันบ้างก็แล้วแต่หรือทายอีกอย่างได้ว่าเป็นคนทางไกลเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะครับ แต่ไม่อยากให้ปักใจเรื่องต่างชาติเกินไปเพราะบางทีอาจจะเป็นคนชาติเดียวกันที่ไปอยู่ทางไกลก็ได้เช่นกัน แล้วก็ The Star มาก็ เป็นคนที่มีความโดดเด่นทำมีหน้ามีตาในสังคมพอสมควรหรือระดับสูงเลยก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นบุคคลมีชื่อเสียงในแวดวงของเขา เป็นดารานักแสดงศิลปินก็ได้ หรือจะเป็นอาชีพใดๆก็ได้ที่มีความสามารถเฉพาะทาง เป็นคนโดดเด่นเป็นตัวท็อปๆเบอร์ต้นๆในสังคมของเขา หรือถ้าไม่ใช่มีชื่อเสียงอะไรมากมาย ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย ก็ตีความได้ว่าเป็นคนที่มีบุคลิกภาพหน้าตารูปร่างหน้าตาดีอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เอาว่าโดดเด่นโดดเด้งเตะตาผู้คนก็แล้วกันนะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหล่อสวยได้บุคลิกดีได้อ่า หน้าที่การงานดีก็ได้ มีชื่อเสียงก็ได้ คนคนนี้เกี่ยวข้องกับคุณมาพอสมควร เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว คนใหม่ๆไม่เด่น ถ้าใครมาจีบช่วงนี้เข้ามาใหม่เอี่ยมเลยไม่เด่น เน้นที่คนที่รู้จักกันอยู่แล้วพอสมควร ซึ่งเขามองคุณดูสูงส่งมาก เขายกย่องคุณมาก เขาชื่นชมคุณมาก ในสายตาเขาคุณคือสุดยอดแล้วของโลกในโลกนี้ที่ว่าเขาไม่อาจจะไปหาใครดีกว่าคุณได้อีกแล้วนะครับ ในความเป็นจริงโลกเรามีคนเป็นล้านก็จริง แต่ในสายตาเขาตอนนี้เขามองแต่คุณเขาไม่ได้มองใครเลย เขามองว่าคุณเนี่ยแหละคือเนื้อคู่ของเขาแน่ๆ โชคชะตาฟ้าลิขิตให้เขาได้มาเจอคุณแล้ว เขาไม่อยากจะปล่อยให้คุณหลุดมือ คุณคือเนื้อคู่ของเขา เขาเชื่อว่าคุณเป็นคู่ที่ฟ้าประทานมาให้คู่กันเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกอะไรแบบนี้เลย นี่เป็นความเชื่อฝั่งเขานะครับ อาจจะยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่ว่าคุณจะรู้สึกแบบนี้เหมือนกันหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ดูไปก่อนไม่ต้องรีบร้อนใจร้อน เพราะว่าคนคนนี้ยัง ดูยังจะมีความกลุ้มอกกลุ้มใจในการที่จะเข้าหาคุณอยู่ เออ มีโอกาสที่เขาจะยังไม่มีช่องทางที่เหมาะสมในการเข้าหาคุณ เป็นไปได้ว่าระยะทางการห่างไกลมีผลแล้วก็ไม่มีเหตุที่จะมาคุย ไม่มีเหตุที่จะมาเข้าหา อยู่ดีๆ ดุ่มๆเข้ามาจีบเลย เขาก็คงยังไม่ทำแบบนั้น เพราะเขาก็เกรงว่าคุณอาจจะไม่เล่นด้วย หรือคุณอาจจะไม่ยินดีต้อนรับสักเท่าไหร่ถ้ามาจีบ เขาดูออกว่าคุณไม่ใช่คนที่จะมาจีบเล่นๆส่งเดทได้ การจะเข้าหาคุณต้องมีเหตุปัจจัยอันสมควรประมาณนี้ คนคนนี้กำลังทบทวนอย่างเรียกว่าคิดหนักเลยว่าจะทำยังไงให้เข้าหาคุณได้ ให้มีสานสัมพันธ์กับคุณได้ คนคนนี้คิดถึงคุณ ถึงขั้นแทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับตามหัวข้อนี้เลยณเวลานี้ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาแย่หรอก เพราะว่าถึงจะมีความคิดถึงมากมายขนาดนั้น แต่ว่าลึกๆแล้วจิตใจเขายังคงหนักแน่นมั่นคง แล้วก็ยังชัดเจนในการปฏิบัติตัว เรียกว่าเขายังคงใช้ชีวิตได้ตามปกติ ความคิดถึงแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับตามหัวข้อ คือการเปรียบเปรยให้เห็นภาพว่าคิดถึงมากขนาดไหน แต่ในชีวิตจริงเขายังคงค่อนข้างกินได้นอนหลับอยู่ใช้ชีวิตตามปกติ คนคนนี้ balance ชีวิตเก่งนะครับ เขารู้ดีว่าควรทำอะไรก่อนอะไรหลังอะไรสำคัญมากสำคัญน้อย อะไรตัดออกได้อะไรสำคัญด่วนที่สุดแบบนี้คนคนนี้เก่งนะครับ บริหารจัดการชีวิตได้เก่งมาก และเขาก็ยังเชื่อในความถูกต้องว่าถ้าคนเราถ้าทำความถูกต้องยึดถือความถูกต้องเป็นหลัก สิ่งดีๆจะตามมาเอง แล้วก็และถ้าใช้ความถูกต้องนำหน้ามาเลยนะ สิ่งที่ตามมามันจะดีเอง มันจะถูกต้องตามมาเอง เพราะฉะนั้นเขาก็ยังเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้กับคุณไม่ว่าในสถานะใดก็แล้วแต่ ถ้ายึดถือความถูกต้องเป็นหลักเดี๋ยวมันจะดีเอง คนคนนี้ถ้ามีโอกาสจะเดินหน้าจีบคุณอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้เวลานี้ ตอนนี้เวลานี้เขายังทำอะไรมากไม่ได้ หนึ่ง ระยะทางไกล สอง ยังไม่มีเหตุปัจจัยที่จะมาเกี่ยวข้องกัน สาม ไม่กล้า สี่ กลัวคุณไม่ยอมรับอะไรทำนองนี้ เขาจึงทำได้แต่คิดถึง คิดถึง คิดถึงมากๆ คิดถึงจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับดังกล่าวตามหัวข้อนี้ ลองไปสังเกตดูลักษณะคนคนนี้ที่เกี่ยวข้องกับคุณนะ ย้ำว่าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วพอสมควร ไม่ว่าจะสนิทมากสนิทน้อยก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเป็นคนที่รู้จักเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วพอประมาณ ไม่ใช่คนใหม่เอี่ยมที่เพิ่งเข้ามาในชีวิต ใครเพิ่งมาจีบตอนนี้ไม่เด่น ใครเพิ่งเข้ามาทักทายตอนนี้ไม่ใช่ คนลักษณะดังกล่าวรู้จักคุณอยู่แล้วมีการติดต่อสื่อสารกันบ้างแล้ว และช่วงนี้ห่างหายไป ไม่มีเหตุให้ติดต่อกันทำให้เขาคิดถึงคุณจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับดังกล่าวนะครับ คุณกองที่หนึ่งลองไปสังเกตดูนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้คุณมีคู่แน่นอนเพียงแต่ว่าคู่ของคุณจะเป็นคนนี้หรือไม่อย่างไรค่อยมาดูกันในหัวข้อถัดๆไป แล้วก็พิจารณาจากชีวิตจริงประกอบไปด้วยดูดวงดูให้เกิดประโยชน์นะครับคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตใครได้ แต่สามารถใช้เป็นแนวทางได้เสมอโอเค เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card ในวันนี้หัวข้อ ใครที่คิดถึงคุณจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วตอนนี้โอ้โห ขนาดนั้นเลยเชียวหรือ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเหรอครับผมโอเคนะ คุณที่เลือกกองที่สองคุณได้ไพ่ ราชาถ้วย King of Cups โอ้โห ผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่า หรือว่ารุ่นเดียวกันก็ได้ที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เอาจริงอายุไม่เกี่ยวสักเท่าไหร่เลย Ace of Cups หนึ่งถ้วย โอ้โห คนคนนี้อยากมาจีบคุณนะ แต่ดูเหมือนยังไม่กล้าสักเท่าไหร่ แล้วก็ Strength ใบนี้มาผมชอบอีกมากๆเลยไพ่สิงโตกับสาวงาม อืม น่ารัก เขายอมคุณน่ะเขายอมคุณได้เลย แล้วก็ The Sun พลังงานดีมาก ไพ่ที่ดีที่สุดอีกใบหนึ่งของสำรับไพ่ทาโร่สากลใบนี้บอกอะไรได้บ้างนะ อย่างน้อยๆคือ คุณคือแสงสว่างของเขา หรือจะเป็นแสงสว่างซึ่งกันและกันก็ได้ ตอนนี้เขามีความเครียดพอสมควรสี่ดาบ Four of Swords ไม่ว่าจะเป็นความเครียดส่วนตัวหรือเครียดเรื่องที่อยากเข้าหาคุณด้วย เพราะว่า มันมีสามดาบออกมาด้วยนะ ไม่ต้องกลัวสามดาบ Three of Swords สามดาบอาจจะบอกว่าชีวิตคุณมีคนข้องเกี่ยวมากมายหลากหลายมากหน้าหลายตาแบบนี้เลือกไม่ถูกยังมีคนวุ่นวายเยอะแยะไปหมดอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันจะลงตัวไปเอง แล้วก็ The Magician ความสัมพันธ์ของเขากับคุณไม่ว่าจะเป็นสถานะใดอยู่ตอนนี้การรู้จักกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แล้วก็ เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles คนนี้ใจเย็นอ่าแล้วก็สามารถรอได้ในความสัมพันธ์ไม่รีบร้อนไม่รุ่มร่ามเขารอให้ความสัมพันธ์ค่อยๆเติบโตได้นะครับ ตามความเหมาะสมมามาดูกันว่า คนนี้เป็นใครได้บ้าง คุณกองที่สองนะ คนที่กำลังคิดถึงคุณจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับคนนี้ แนวโน้มจากหน้าไพ่มีความเป็นผู้ใหญ่ใจดี อาจจะเป็นรุ่นพี่ของคุณคนที่มาจีบคุณหรือใครก็แล้วแต่ที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่กว่า อายุอาจจะไม่เกี่ยวบางทีเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันก็ได้ หรือเด็กกว่าก็ได้ แต่มีความเป็นผู้ใหญ่แน่นอน มีความเป็นผู้ใหญ่ในวุฒิภาวะในความคิดก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือใจดีสุภาพอ่อนโยน ไม่รุ่มร่ามไม่ทำตัวบ้าๆบอๆไม่มาจีบรุกแรงไม่มาทำให้คุณลำบากใจแบบนี้ลักษณะชัดเจนของราชาถ้วย ความสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลได้นะครับ ประมาณนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิง ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดในพลังงานรวม แล้วก็ คนคนนี้มีเป้าหมายในการจีบคุณแน่นอน เขาอยากมาพิชิตใจคุณ อยากเข้าหาคุณ อยากสานสัมพันธ์กับคุณนะ ไม่ว่าตอนนี้จะทำได้มากน้อยแค่ไหน เขาอยากเข้าหาคุณจริงๆ ถ้าเขาเข้าหาคุณได้ เขาจะยอมคุณมาก คนคนนี้ เชื่องเหมือนสิงโตตามภาพเลย ผมชอบใบนี้มาก มันน่ารักดี สิงโตผู้เป็นเจ้าป่ามีพละกำลังมีอำนาจมากมายนะ แต่ต้องมาสยบอยู่ในอ้อมกอดหญิงสาวประมาณนี้เลย เขาจะยอมคุณมากๆ เพราะเขามองเห็นคุณเป็นแสงสว่างของชีวิต ตั้งแต่เกิดมาไม่ว่าเขาจะเป็นหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่สาวน้อยสาวใหญ่ใครก็แล้วแต่เกิดมาจนอายุปัจจุบันเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่ perfect สุดตั้งแต่เขาเคยเจอมาทายให้ขนาดนี้เลย The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งของสำรับไพ่ทาโร่สากล บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองความประสบความสำเร็จ หรือว่าการเป็นแสงสว่างให้กันและกัน เป็นแสงสว่างชี้นำทางได้ประมาณนี้ เขามองคุณเป็นแสงสว่างของชีวิต หรือพลังงานสามารถสลับกลับกันได้ คุณเองก็มองเขาเป็นแสงสว่างของชีวิตได้เช่นกันเพียงแต่ว่าตอนนี้ ชีวิตคุณยังค่อนข้างมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องหลากหลาย ถูกไม่ถูกใช่ไม่ใช่ คุณมีเสน่ห์นะ ผมดูก็รู้ว่าคุณมีเสน่ห์แล้วก็มีคนเข้ามาเยอะ มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาคุย มีคนเข้ามาเตาะเยอะแยะไปหมด และเขาก็เห็นเหตุการณ์นี้อยู่ในสายตาเขา เขามีความเครียดเรื่องคุณเรื่องความสัมพันธ์ เครียดไม่ใช่แปลว่าไม่ดี แต่เขาเครียดที่ว่าหนึ่งนะ จะเข้าหาคุณยังไงดีสองคู่แข่งมันต้องเยอะแน่ๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็เห็นมีคนวุ่นวายกับคุณเต็มไปหมด แล้วก็สามก็คือคุณจะเลือกคนอื่นไปก่อนเขาไหมอะไรแบบนี้เขาค่อนข้างเป็นกังวลอยู่ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร เป็นความกังวลที่ใครๆก็กังวลได้ในเรื่องความสัมพันธ์นะครับ ถือว่าอยู่ในระดับปกตินะครับ แต่บางทีก็อาจจะมีถึงขั้นแทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับบ้าง เพราะบางทีคนเราเวลาว่างๆ อาจจะไม่มีอะไรทำมากมาย แล้วก็คิดไปเรื่อยจิตใจเตลิดฟุ้งซ่าน ก็มีโอกาสที่จะทำให้คิดมากจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับตามหัวข้อ คุณเองก็อาจจะมีอารมณ์นี้บ้างในบางเวลา เพราะคุณมีคนเข้าหาเยอะ และในทางกลับกันฝั่งเขาก็เป็นไปได้ที่จะมีคนเข้าหาเยอะเช่นกัน ความสัมพันธ์นี้จะไม่ได้ happy ending ง่ายๆสองคน เพราะว่ามันจะมีผู้คนเกิน สองสาม คนขึ้นไป อาจจะมากมายถึง สี่ ห้า หก คน หรือเป็น สิบ คนเข้ามาชุลมุนอีลุงตุงนางไปหมด เรียกว่าคนมีเสน่ห์ใครๆก็อยากเข้าหาทั้งฝั่งเขาฝั่งคุณ ซึ่งคุณไม่ต้องตกใจไปใช้ชีวิตตามปกติ ตอนนี้มีปฏิสัมพันธ์กับใครในสถานะไหน เว้นระยะห่างไว้ให้ดี ถ้าคุณยังไม่มีพันธะ คุณใช้ชีวิตอิสระเลือกให้เต็มที่ แต่ถ้าคุณกำลังจะปักใจเลือกใคร คุณกำลังจะตัดสินใจเลือกใคร หรือแม้แต่คุณเลือกใครไปแล้ว มีคนคบหาแล้วก็ขอให้ยึดมั่นในคู่รักของคุณให้ดี ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะคิดอะไรยังไง เพราะคนเราเรื่องความรักสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด บางทีวันนี้รักกันพรุ่งนี้อ้าวมีปัญหากันหรือปีหน้าสองปีข้างหน้าอาจจะเปลี่ยนคนใหม่อะไรแบบนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ คนเราการปฏิบัติส่วนหนึ่งดวงชะตาส่วนหนึ่งโชคชะตาส่งคนเข้ามาในชีวิตเราแล้ว ให้เราได้ศึกษาค้นหาคบหาดูใจแบบนี้ ถ้าคนไหนใช่ก็คบยาวๆไป ถ้ามันไม่ใช่ก็แยกย้ายประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ไม่ต้องไปหึงหวง ไม่ต้องไปอาฆาตผูกพยาบาทอะไรให้มันเป็นติดกรรมกันต่อไป ถ้าไปกันไม่ได้ก็แยกย้ายอโหสิกรรมกันไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไปหาคนใหม่มองดูคนใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเรื่องไอ้ความที่มีคนเข้ามาข้องเกี่ยวเยอะแยะเนี่ยขอให้มองเป็นเรื่องปกติทั้งฝั่งคุณฝั่งเขานะ คุณกับเขาได้มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันอาจจะดูน่าแปลกใจราวปาฏิหาริย์ว่าคุณกับเขามาเจอกันได้ยังไง ดูไม่น่าจะมาเจอกันได้ แต่ก็ได้เจอกันแล้วรู้จักกันแล้วประมาณนี้ ซึ่งเขาเองก็คิดทำนองนี้เช่นเดียวกัน และลึกๆเขาก็เชื่อมั่นว่าจะมีปาฏิหาริย์หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรบางอย่างดลจิตดลใจ ให้เขากับคุณต้องได้คบหากันจนได้สิหน้าประมาณนี้ <laughs> นะ ลึกๆเขาก็ยังเชื่ออยู่ และเขาก็ยังเฝ้ามองคุณอยู่ ด้วยความคาดหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้มีความสัมพันธ์ร่วมกัน ในฐานะอะไรก็ได้จากจุดเริ่มต้นเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องไปก่อนก็ได้ คนคนนี้ใจเย็นมากพอที่จะรอความเจริญเติบโตเรื่องความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่รีบไม่เร่งไม่เร่งรัดไม่รุ่มร่ามคนคนนี้ดีนะครับ ประมาณนี้ ถ้าคุณยังไม่มีใครยังไม่มีพันธะรับเขาไว้พิจารณาได้ แต่ถ้าคุณมีพันธะแล้วหรือว่าเลือกคนอื่นไปแล้ว ก็เว้นระยะห่างให้เขาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องได้ไม่เสียหายคนเรามีมีคนเป็นล้านอยู่แวดล้อม ไม่ได้จำกัดว่ามีแฟนแล้วมีคู่แล้วจะต้องล็อกตัวเองขังตัวเองอยู่กับแฟนสองคนอยู่ในบ้านไม่ใช่ เราสามารถมีเพื่อนมีพี่มีน้องแบบบริสุทธิ์ใจได้นะครับ ประมาณนี้ฝากไว้ให้คิด คนคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าคุณยังไม่มีใครลองรับเขาไว้พิจารณาดูนะครับ และมีโอกาสที่เขาจะบอกความในใจกับคุณเร็วๆนี้ด้วย ถ้ามีโอกาสนะ ประมาณนี้คนลักษณะดังกล่าวที่กำลังคิดถึงคุณ จนแทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับตามหัวข้อนี้เลย ประมาณนี้นะครับ เอาใจช่วยอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ใครกำลังคิดถึงคุณจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับ เฮ้ยขนาดนั้นเชียวเอามาดูกันมา คุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ หกถ้วย six of cups อืมหืมคนกันเอง คุณหน้าคุณตา The Fool คนนี้มีความลันลาลันล้ามาพอสมควร และเขาอยากจะหยุดทุกอย่างเพื่อมารักคุณอะไรประมาณนี้เลย เออ จะหยุดความลันลาได้ไหม เดี๋ยวมาดูกัน สี่เหรียญ Four of Pentacles คนคนนี้รักตัวเองมาก แต่เขาก็รักคุณชอบคุณเช่นกัน แล้วก็หกดาบ Six of Swords ไม่ต้องกลัวดาบหกดาบคือระยะทาง ทางไกลต่างชาติต่างภาษาได้ หรือแม้แต่คนใกล้กันแต่ใจห่างเหินก็ได้นะ เออ แล้วก็หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles อ่าคนที่มีความพร้อมที่จะเข้ามามอบความสัมพันธ์ดีๆให้แก่กัน หรืออีกทางหนึ่งก็ตีความได้ว่าเป็นคนที่มีความพร้อมทางฐานะก็ได้ แล้วก็สองเหรียญ Two of Pentacles คนนี้รู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักแยกแยะ เขาจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้คุณ โอ้โหสิบดาบ Ten of Swords กินไม่ได้นอนไม่หลับของแท้เลยคุณครับคนนี้นะครับ แล้วก็มีปิดท้ายด้วยสี่ไม้เท้าหรือสี่คทา Four of Wands สบายใจได้ถ้าวางตัวกันดีๆไปตามปกติในระยะยาวมีโอกาสสมหวังร่วมกันอ่าเดี๋ยวมาขยายความกันคุณกองที่สามนะครับดวงนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ใครกำลังคิดถึงคุณจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับตอนนี้ทายก่อนเลยว่าเป็นคนใกล้ชิดคนกันเองคนในแวดวงสังคมของคุณคนคุ้นหน้าคุ้นตาหรือแม้แต่เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อหรือเปล่าอะไรทำนองนี้คิดไม่ซื่อนี่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีแต่หมายความว่าเขาอาจจะแอบชอบคุณอยู่อยากมาสานสัมพันธ์ให้เกินเพื่อนแบบนี้นี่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 สำคัญเลยนะอ่าเดิมทีคนคนนี้บุคลิกลักษณะนิสัยเป็นคนที่มีความสุขเหมือนพวกสุขนิยมรักความลันลาชอบบันเทิงบางคนอาจจะทำงานสายบันเทิงเป็นฟรีแลนซ์เป็นคนทำงานอิสระได้ด้วยเรียกว่าชีวิตเขาจะมีแต่ความสุขมีรอยยิ้มอยู่เสมอบางคนหัวเราะเสียงดังด้วยอะไรประมาณนี้ลองไปสังเกตดูนะคนคนนี้อย่างที่บอกว่ามีชอบความสุขนิยมความสุขแล้วก็รักตัวเองมากมีความรักตัวเองสูงสุดถ้าให้เลือกทำบางสิ่งบางอย่างเขาจะเลือกปฏิบัติทำสิ่งดีให้ตัวเองก่อนซึ่งถูกต้องอย่าไปว่าเขา ถ้าเราเจอคนลักษณะนี้เราอย่าไปต่อว่าตำหนิเขาว่าเห็นแก่ตัวโดยเด็ดขาดนะคนเราต้องรักตัวเองก่อนถึงจะรักคนอื่นได้นี่บางคนไม่เข้าใจคอนเซปต์นี้เที่ยวไปรักคนอื่นโดยไม่รักตัวเองแล้วก็ทำร้ายตัวเองแบบนี้มันไม่ใช่ต้องรักตัวเองก่อนถึงจะรักคนอื่นได้คนคนนี้มาถูกคอนเซปต์มาถูกทางแล้ว เขารักตัวเองมากและเขาก็เริ่มรักคุณนะเริ่มที่จะรักคุณ อุปสรรคเดียวตอนนี้มีอยู่อย่างหนึ่งที่เห็นชัดคือระยะห่างทางไกลนะมีโอกาสที่จะเป็นคนที่อยู่บ้านไกลกันต่างเมืองต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดหรือต่างประเทศในบางคนอาจจะแยกย้ายไปเรียนแยกย้ายไปทำงานแบบนี้ได้มีช่วงต้องห่างกันหรือแม้แต่อยู่ใกล้ๆกันในละแวกเดียวกันแต่หัวใจห่างเหินทำนองนี้ตัวใกล้แต่ใจห่างเหินก็ได้ตีความได้หลายอย่างความใบนี้ออกมาแล้วที่แน่ๆคือตอนเนี้ยทั้งคุณและเขาดูมีความพร้อมที่จะครองคู่เรียกว่าถ้าต่างคนต่างเปิดใจให้กันต่างคนต่างไม่มีใครสามารถคบหากันได้เลยเพียงแต่ดูแล้วนะตอนนี้นอกจากระยะทางห่างไกลกันไม่ว่าทางไกลจริงๆหรือทางใจก็แล้วแต่ทั้งคุณและเขาต่างมีภาระส่วนตัวที่ยังต้องเคลียร์ต้องสะสางให้เรียบร้อยก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดดเด่นเลยเรื่องอ่าภาระทางครอบครัวที่เป็นครอบครัวโดยกำเนิดเช่นพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องแบบนี้นะครับบุตรบริวารบางท่านอาจจะเคยแต่งงานมีลูกมาแล้วหย่าร้างมีลูกเล็กๆต้องดูแลอะไรแบบนี้พ่อแม่แม่ไม้ได้หมดซึ่งก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวเรื่องส่วนตัวที่ต้องดูแลกันไป ไม่ว่าคุณจะเป็นสถานะใดใช้ชีวิตแบบไหนอยู่ก็แล้วแต่เขายอมรับได้ทั้งนั้นเพราะเขาอยากมาใกล้ชิดคุณเขาคิดถึงคุณจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับจริงๆกองนี้หนักสุดละกองสามเนี่ยเออกินไม่ได้นอนไม่หลับของแท้ตามหัวข้อเลยเขาไม่รู้ว่าจะสานสัมพันธ์ต่อไปกับคุณยังไงดีบางคนติดขัดจุกอกอยู่ในใจเพราะว่ามีสถานะเพื่อนค้ำคออยู่กลัวคำว่าเพื่อนรักเพื่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเพื่อนไม่เอาด้วยเพื่อนไม่เล่นด้วยแล้วมิตรภาพมันจะจบลงไหม จะผิดใจกันไหมอะไรแบบนี้ บางคนเป็นคนคุ้นเคยกันในแวดวงเดียวกันกลัวจะเป็นที่ติฉินนินทาของคนแวดล้อมเอาคิดไปนู่น จริงๆคนเราจะรักกันนะ ถ้ามันองค์ประกอบแวดล้อมลงตัวของสองคนไปด้วยกันได้ฐานะทางสังคม ความเป็นอยู่คบกันแล้วดูแลไปรอดไหมอ่ะพอสร้างครอบครัวแล้วต้องมีค่าใช้จ่ายเอาเงินพอไหมอะไรเอาหลักความจริงมาประกบส่วนหนึ่งคุณไม่ต้องไปแคร์สังคมมากมาย ถ้าคุณสองคนมีความพร้อมคุณคบหากันได้เลย ตอนนี้เขายังลังเลอยู่ด้วยปัจจัยหลายอย่างดังกล่าว แต่คนนี้ดีนะบอกไว้เลยว่าคนนี้ดี ถ้าเขามีทีท่าจะมาจีบคุณหรือแสดงความชอบคุณเกินเพื่อน หรือว่ามา action บางอย่างให้คุณรู้ว่าเขาชอบคุณอะไรประมาณเนี้ย ลองเปิดใจพิจารณาดูเขาได้ ถ้าคุณไม่มีใคร ถ้าคุณไม่มีพันธะลองพิจารณาเขาได้ คนคนนี้มีดวงที่ดี โชคชะตาจัดสรรให้เขาได้มาพบคุณ และมีโอกาสพัฒนามีความสุขร่วมกันในอนาคตได้ บางคนบางคู่ถ้าคบกันไปดีๆ ไม่มีปัญหาใดๆ มีโอกาสถึงขั้นประสบความสำเร็จยินดีร่วมกันถึงขั้นครองคู่แต่งงานได้เลยเมื่อใบนี้ออกมา อย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ถึงขั้นแต่งงาน ถ้าไม่ได้ลงเอยกันก็จะเป็นเพื่อนที่ดีตลอดชีวิต เป็นมิตรที่ดีไปยาวๆคบได้ยาวๆคนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนจะชอบเพื่อน ถ้าคนกันเองจะมาชอบกันอย่าเพิ่งตั้งแง่รังเกียจลองดูดีๆว่าชีวิตจริงเข้ากันได้ไหมจริตนิสัยใจคอไปกันได้ไหมไลฟ์สไตล์โอเคไหมแบบนี้ คู่รักคนรักบางทีก็อยู่ใกล้ตัวเราจนเรานึกไม่ถึง อาจจะมองข้ามไปด้วยซ้ำแต่พอพิจารณาทบทวนดูดีๆอ้อคนกันเองก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะ อะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ บุคคลลักษณะดังกล่าวคิดถึงคุณจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับจริงๆ เพราะตอนนี้ยังมีความห่างกันอยู่ ต่อให้เจอกันบ่อยๆ หรือเจอกันแทบทุกวัน มันจะมีเส้นอ่าเส้นกั้นบางๆทางใจอยู่ เรียกว่าตัวใกล้ใจห่างก็ได้ดังกล่าวไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะลองทบทวนดูดีๆว่าบุคคลลักษณะดังกล่าวนี้กำลังอยู่ในชีวิตคุณไหม มีบทบาทกับคุณมากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณยังไม่มีใครลองเปิดใจดูคนคนนี้ไว้อีกสักคนไม่เสียหาย อย่างน้อยที่สุดเป็นเพื่อนที่ดี และถ้าโชคดีจังหวะคลิกใจตรงกันทุกอย่าง พัฒนาเป็นคู่รักถึงขั้นแต่งงานได้ประมาณนี้เลยนะครับ คุณกองที่สามประมาณนี้นะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ ผมอัพคลิปทุกวันเลยนะ ถ้าคุณบอกวันไหนไม่เห็นคลิปผมแสดงว่าระบบไม่แจ้งเตือนนะครับ กดกระดิ่งไว้เลยนะ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมาได้ในเวลาทำการนะครับ เที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ